สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทาง YouTube Channel หนึ่งหกแปดเก้าห้า ตัวเลขพารวยนะครับ อ่าก็ต้อง ฝาก ช่องไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสมาชิกท่านใหม่ๆ ก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับมีคลิปใหม่ๆก็จะได้ รับรู้ทันท่วงทีนะครับ อ่าอย่างเช่น วันนี้นะครับจะนำเด่นบนสูตรระยะยาว เดินตั้งแต่ยี่สิบแปดงวดขึ้นไปนะครับ มาให้รับชมแต่ว่าไม่ได้ บอกสูตรนะครับแต่ว่าเอาตัวเลขมาให้ดูแล้วจับชุด สามตัวบนนะครับดูตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดนึงเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลในงวดต่อไปนะครับจงใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิด สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ใครติดตามและแชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับก็ต้องบอกกล่าวกันสักนิดนึงนะครับสูตรที่เราวิเคราะห์คำนวณไว้ก่อนหน้านี้มัน แอดดูแล้วมันตรงกับ เลขมงคลนะครับหลายๆท่านคงจะรู้นะครับวันที่ยี่สิบแปดเนาะบังเอิญนะครับแอดไล่ดูแล้ว ตรงกับเลขมงคล เลข ที่หลายๆท่านคงจะรู้ว่ามันน่าจะ อั้นนะครับหรือ หาซื้อไม่ได้นะครับก็ต้อง แต่ถ้าหาซื้อได้ก็ต้องเอาไว้นะครับต้องเอาไว้นะแต่ว่า เราจะหาตัวที่สำรองไว้นะครับเผื่อเลขดังเลขอั้นไม่มานะครับ ก็มาดูเลขเด่นบน ทั้งหมดทั้งมวลและก็ แอดเคยบอกหลายรอบแล้วว่าเลขคงที่ระยะยาวของเราสี่ตัวเนี่ยมา เดินยาวมากนะครับย้อนหลังไปดูนะครับวางไว้เลยเจ็ด แปด เก้า สองเนี่ยวางไว้เลยนะ แล้วไล่ดูว่า สามตัวบนเนี่ยจะติดในสี่ตัวนี้ไหมนะครับกี่งวดแล้วก็ไล่ดูนะครับแอด นานแล้วนะแอดเคยบอกนะบางทีก็บางงวดก็บอกบางงวดก็ไม่บอกนะครับแต่มาย้ำเตือนกันอีกทีนึงนะครับ อ่า สูตรอ่าเลขคงที่ไม่มีอะไรแค่ จับคงที่มาวางแค่นั้นเองนะไล่ดูนะครับ นี่เจ็ด แปด เก้า สองงวดที่แล้วก็มาเจ็ดเนาะอ่าก็ไล่ดูนะครับไล่ดูย้อนหลังไปดู นะทีนี้มาดูเลขเด่นเด่นบนสูตรแรกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสูตร สิบสามสูตรรวมกับเด่น คงที่ระยะยาวก็สิบสี่สูตร นะ อ่า สิบสี่สูตร ทีนี้ก็จับชุด ว่าตัวไหนที่น่าสนใจบ้างเราก็มาดูกำลังตัวเลขศูนย์ถึงเก้า ทั้งหมดทั้งมวล ชน กี่ตัวนะครับศูนย์ชนอยู่ สี่ตัวนะสี่สูตร หนึ่งชนเจ็ดสูตรชนเยอะที่สุดก็คิดว่าน่าจะใช้วิ่งได้นะครับแต่ว่าหลักนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าสิบหน่วยหรือเปล่าแต่ว่า เลขวิ่งน่าจะวิ่งได้นะครับสามตัวบนเนาะ สอง สี่สูตรแต่บวกบวกกับคงที่ก็เป็นห้านะครับเนี่ยมีบวกหนึ่งเนี่ยบวกหนึ่งคง หมายความว่าบวกบวก เลขคงที่ก็เป็นห้านะครับเท่ากับชนห้าสูตรนะ สามชนที่สาม สี่ชนสองสูตรน้อยนะครับน้อยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคำว่าน้อยนี่อาจจะมาก็ได้นะแต่ว่าแอดก็ ก็ตัดเลขวินไปนะครับทำ เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะห้าชนที่ สี่สูตร นะครับ หกชนที่ สามสูตรเจ็ดชนที่ห้าสูตรบวกคงที่บวกสูตรคงที่ก็เป็นหก แปดห้าชนห้าบวกหนึ่งก็เป็นหกเก้าบวก ชนหกสูตร บวกคงที่ก็เป็นหนึ่งนะครับอ่าเออบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ดนะครับเท่ากับเจ็ดเนาะ เพราะฉะนั้น เลขที่ชนเยอะที่สุดก็จะได้เจ็ดตัว ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด แปด เก้าวินนะ วินสามตัวบนนะในนี้นะครับ แต่ทีนี้แอดจะ เอาเลขคงที่มา ตัด แล้วก็กำลังก็จะลดลงก็คือศูนย์กับห้า ศูนย์กับห้ากำลังลดลงนะครับแต่ใครชอบก็ไม่ต้องตัดก็ได้นะอาจจับวินเลยก็ได้นะครับแต่แอดจะทำทำตามสูตรที่คิดนะเพื่อให้ตัวเลขน้อยลง ก็จะเหลือ ใช้วินก็อยู่ที่หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้านี้ก็จับชุดวิน เหลือสิบชุดนะครับ สิบชุดโต๊ดนะครับหนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด เก้า สอง เจ็ด แปด สอง เจ็ด เก้า สอง แปด เก้า เจ็ด แปด เก้านะ อันนี้ก็เป็นชุดโต๊ดสิบชุดอ่า อ่าอันนี้ก็เผื่อใครที่ ไม่ชอบสูตรปักหลักหรือยังไงก็ ให้ดูตามนี้เผื่อมีโชคนะครับอยู่ที่ดวงของใครของเราเนาะ แต่ทีนี้ ถ้ามาดูในแนวของ จับ ชุด โต๊ดใน ในสูตรเด่นบนถ้าสูตรไม่พลาดสักสูตรหนึ่งนะครับรวมทั้งเลขคงที่ด้วยถ้าสูตรไม่พลาดสักสูตรเนี่ย นะครับ ก็จะ เหลืออยู่ชุดเดียวนะครับพี่น้อง <laughs> จะมาหรือไม่ก็น่าสนใจนะก็น่าสนใจ ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนหน้านี้ที่แอดเคยจับ ให้ดูมีหนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าศูนย์อะไรประมาณเนี้ยมันเป็นสูตรรวม สูตรระยะสั้นด้วยสูตรอะไรด้วยนะครับแต่ทีนี้แอด เอาเฉพาะสูตรที่เดินยาวๆยี่สิบ ยี่สิบแปดงวดขึ้นไปนะครับ หลังจากยี่สิบเอ็ดงวดยี่สิบสองงวดแอดไม่นำมาร่วม นะครับ ก็จะเหลืออยู่ชุดเดียวนี้แหละนะครับ เพื่อเป็นทางเลือกใครชอบเสี่ยงอันนี้นะแต่ ชุดเดียวนี้มันมีความเสี่ยงมากนะครับแต่ว่าใครชอบก็ให้เน้นไปได้เลยแต่ว่าถ้าไม่ชอบก็ คิดว่าน่าจะมีอยู่อย่างน้อยเนี่ยหนึ่งสี่แปดเนี่ยอย่างน้อยมีอยู่แล้วหนึ่งตัวเนี่ยในเนี้ย นะ หรืออาจจะมาสองตัวในเนี้ยก็ได้นะครับ แต่อย่างน้อยแอดคิดว่าน่าจะมีสักหนึ่งตัวนะครับเป็นทางเลือก นะแต่ว่าถ้ามาสามตัวก็ถือว่าโอเคถ้าตามสูตรนะครับถ้าสูตรไม่พลาดก็จะ ก็จะประมาณนี้นะ เนี่ย หนึ่งสี่แปดใช่ไหม อ่าเนี่ย สูตรนี้อาจจะมาสองตัวนะถ้าสูตรไม่พลาดจะวงไว้ก่อนเลยก็ได้ เนี่ย หนึ่ง สี่แปดนะเพราะแปดก็เยอะเหมือนกันเนี่ยเนี่ย สามตัวมาหนึ่งตัว อันนี้ก็เป็นหนึ่งนะ เนี่ยเนี่ย สูตรนี้ก็เดินตั้งสี่สิบงวดนะ มันก็น่าจะมาบ้างนะครับหนึ่งสี่แปดเนาะเนี่ยเห็นไหม พวกสี่ตัวเนี่ยเดิน อย่างน้อยสามสิบเจ็ด สามสิบหก สามสิบเจ็ดงวดขึ้นไปนะครับ แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้น สถิติก็คือ แค่ ย้อนหลังนะครับเข้าแน่นอนแต่ว่า อนาคตไม่มีใครรู้นะครับตัวเลขจะมาตัวไหนนะครับ ส่วนใครจะนำไปเปรียบเทียบกับชุด ร้อยสิบหน่วยของเราตรงๆว่าชุดไหนตรงกันอย่างเช่น หลักสิบเราได้ชนที่เลขแปดอย่างเงี้ยนะครับเราก็จับแปด แปด หนึ่ง แปด สี่ นะครับก็ได้ หรือหลักหน่วยเราชนที่เลข อะไรบ้างเลข เลขสองอย่างเงี้ยนะ เลขสอง เลขศูนย์อย่างเงี้ยนะ ครับ เราก็ดูอันไหนมีสองมีศูนย์แล้วก็ดูในเนี้ย เนี่ยอาจจะเป็น หนึ่งเจ็ดสองไหมหนึ่งแปดสองไหมแต่ชุดนี้ชนที่เราจับไว้เนาะ จับไว้หนึ่งแปดสองมีนะครับชุดเนี้ยชุดนี้นะ ถ้าเอาเทียบชนกันนะ ก็จะมีหนึ่งแปดสอง อ่า ตัวเนี้ย ก็น่าสนใจคือ มันเขาเรียกว่าตรงกับเลข เลขมงคล ต้องขออภัยนะ เขียนไม่ไม่สวยละเพราะว่า มือหนึ่งก็ จับ มือถือนะ จับกล้องนะครับแอดก็ ไม่ได้เอาขาตั้งมา ตัวนี้ชน ชนกับนะชนกับสูตรปักหลักเรา สูตรปักหลักแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ตัว ตัวไหนอ่าตัวนี้นี่นี่นี่ ก็เป็นเจ็ด สูตรปักหลักเจ็ดแปดสอง นะครับ เนี่ยมันชนอยู่สองชุด นะ มีสองมีแปดมีสองมีแปด มี แต่ถ้าสมมุติว่า สูตรเด่นของเราสิบหน่วยเรามีมีแปดศูนย์ แปดสองใครจะนำแปดศูนย์มาใส่ ก็วิเคราะห์เอานะ แต่ก็ ทำให้ดูแค่นี้นะเพื่อ ตัวเลขจะได้ไม่ไม่เยอะนะครับ อันนี้คือ ถ้าจะเน้นสามชุดนะ เน้นสามชุดก็ตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นหลักสิบย้ายมาตรงนี้ไหมอ่าเพราะเลขหนึ่งชน ชนชนที่หลักร้อยนะเลขแปดชนที่หลักสิบส่วนหลักหน่วยแล้วก็จับวางก็หนึ่งแปดสี่ก็ได้นะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งแปดสี่ หนึ่งแปดสองแล้วก็เจ็ดแปดสองนะครับ อ่า หรือไม่ถ้าชอบเลขเจ็ดใส่เข้าไป เจ็ดแปดสี่ก็ได้เนาะแต่ว่ามันก็ไม่มีในชุดนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับอ่า มาบอกกล่าวย้ำเตือนกัน เพื่อเป็นทางเลือกนะครับเพื่อเป็นทางเลือกเพื่อที่จะหนีตัวเลข เขาเรียกว่าเลขมงคลนะเลขอั้นว่างั้นเถอะนะครับอ่าขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนวันนี้สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ